ฟิล์มกันรอยที่ดีจะต้องไม่มีคราบกาวนะครับ อ่ะ ฟิล์ม พี พี เอฟ นะครับ เกรด ที พี ยู นะครับ ฟิล์มที่ดีเนี่ยจะต้องไม่เป็นคราบกาวนะครับ ซึ่งฟิล์ม Magnus Pro ที่เราเลือกใช้นะครับ เป็นฟิล์มที่ได้รับมาตรฐานรับรองนะครับจาก เอส ที เอส ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบเรื่องของการทนต่อแรงกระแทก เรื่องของความใสนะครับ เรื่องของ การทนต่อกรดนะครับ การทนต่อสภาวะอากาศนะครับ เราผ่านเอกสารการรับรองมาหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องกาวนะครับ หลายๆท่านก็คงกังวลเรื่องกาวนะครับ เวลาติดฟิล์มไปแล้วว่าจะเป็นกาวหรือเปล่า เพราะว่า เราไปนึกถึงฟิล์ม เกรดทั่วไปแล้วกันครับ หรือว่าสนิเกอร์เนาะ ไอ้นั้นอาจจะต้องเป็นกาวเยอะมากๆครับ จะเป็นกาวแบบ เอามาใช้ในงานนาฬิกาไม่ได้นะครับ เอามาติดกันรอยให้กับนาฬิกาไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้ฟิล์มเกรดพรีเมียมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฟิล์มเกรดพรีเมียมเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกแบรนด์นะครับ จะเหมาะที่จะเอามาติดกับนาฬิกานะครับ บางแบรนด์นะครับ เอามาติดกับนาฬิกาแล้วเนี่ยไม่สวยนะครับ แล้วก็มีคราบกาวนะครับ เราทดสอบมาหลายๆแบรนด์นะครับ เรียกได้ว่าเราทดสอบ เกือบทั้งหมดที่มี ที่เราหาได้นะครับ มาทดสอบแล้วสรุป ไม่ได้แบบอวยตัวเองนะครับ ว่า Magnus Pro เนี่ยคือฟิล์มที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับในการติดฟิล์มกันรอยให้กับนาฬิกานะครับ เพราะว่าอะไรนี่คือเหตุผลหลักครับ อ่ะผมทดสอบให้ดู ฟิล์ม พี พี เอฟ นะครับ ที พี ยู ของเราเนี่ยจะเป็นระบบเทคโนโลยีไฮโดรเจลนะครับ ก็คือว่าจะไม่ได้ใช้กาวแบบแบบที่ทุกท่านคิดนะครับ อ่า นี่นะครับ ดึงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้เป็นกาวแบบหนึบหนึบแบบ หนึบหนึบอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมติดกับกล้องให้ดู อ่ะผมก็เดินออก เห็นไหมครับ มันจะไม่มีคราบกาวเลยครับ อ่ะทีเลย ก็ดึงออก นะครับเท่ากับว่าเวลาติดไปแล้วนะครับแล้วเราต้องลอกฟิล์มออกนะครับจะไม่มีคราบกาวติดอยู่บน นาฬิกาของลูกค้าเลยนะครับสบายใจได้ครับเพราะว่าระบบไฮโดรเจลเนี่ย เขาไม่ได้ใช้กาวแบบที่เราคิดกันไว้แบบที่เราจินตนาการนะครับแล้วแบบเวลาลอกมาแล้วจะเป็นคราบกาวแกะยากๆแล้วก็ต้องเอาแอลกอฮอล์เอาสเปรย์คลีนมาเช็ดอย่างนั้นไม่ใช่ฟิล์มของเรานะครับฟิล์มของเราไม่มีคราบกาวครับใช้ได้เลยแล้วมาดูนะครับทดสอบความเหนียวนะครับทดสอบความเหนียวของฟิล์ม ที พี ยู Magnus O นะครับนี่ ยืด แล้วเขาก็จะคืนตัวครับ นะครับแล้วเขาก็จะคืนตัวนี่คือคุณสมบัติพิเศษของของ Magnus Pro นะครับ ยืด นะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักนึงเขาจะคืนตัว นะครับ การที่เขายืดหยุ่นแบบนี้นะครับข้อดีของเขาคือจะทำให้เขาเนี่ย ลดแรงกระแทก กระจายการกระแทกออกได้นะครับแล้วก็เวลาติดตั้งไปจนไปถึงที่ส่วนโค้งส่วนเว้าเนี่ยเขาจะทำงานได้ดีกว่าฟิล์มทั่วไป เขาจะทำงานได้ดีในส่วนเว้าส่วนโค้งได้ดีกว่าฟิล์มที่มันแข็งๆนะครับทำให้เวลางานติดตั้งออกมาแล้วเนี่ยจะสวย งานติดตั้งมาจะได้โค้งมนเข้ารูปกับนาฬิกาเข้ากับ shape ของนาฬิกานะครับ แล้วก็โอกาสที่ฟิล์มมันจะเด้งขึ้นมาก็จะน้อยเพราะว่าความยืดหยุ่นเขาสูงนะครับนี่คือข้อดีของ Magnus Pro อีกอย่างหนึ่งนะครับ